สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ แดดดีสวยนะวันนี้ดูดิแต่ว่า แดดคานเลยอีดอก แต่ว่ามือหนาวนะดูมือเหี่ยว ออกมาแป๊บเดียวก็มือเหี่ยวแล้ว ลืมไม่ได้ใส่ถุงมือ สวีเดนค่ะ สวีเดน เขียวแล้ว เริ่มเขียวแล้ว แต่มันเขียวตลอดเลยต้นเนี้ย อันนี้เป็นผักกูดที่กินไม่ได้นะ ดูกอใหญ่ใหญ่แต่กินไม่ได้นะ การนี้แดดนะ เป็นเฟิร์นครับ เป็นเฟิร์น ผักกูดก็คือเฟิร์น ยิ่งมีลมยิ่งหนาวเพื่อนๆค่ะ เดินเล่นได้กันค่ะ อันนี้คือต้นอะไรนะ ต้นลิงง่อนนะลิงง่อน ไม่มันทนทานมากเลย ลูกเปรี้ยวๆแดงๆ ขึ้นข้างทาง แต่ไม่เคยไม่ได้กินนะลูก อันนี้ก็สตรอเบอรี่ป่าเพื่อนๆค่ะนี่เป็นแบบนี้สตรอเบอรี่ป่า ลูกมันจะเล็กเลยลูกเหมือนสตรอเบอรี่อะลูกเล็กแต่ว่า อันนี้ก็จะเป็นป่าเห็ดนะคะ ป่าเห็ด มีอยู่เก็บได้อยู่ปีละ 2-3 ดอก เนาะ ก็อยู่เด็ดนี่ นายก็หาเห็ดแค่แถวบ้านนี่แหละ แต่ดอกไม้ยังไม่ออกนะ ดอกไม้ออกที่ข้างๆบ้านนะ ดอกสเนอร์ดรอปอะ แต่แถวนี้ยังไม่มี ปกติแล้วเนี่ยผักเนี่ยผักป่าบางทีมันก็ขึ้นแบบนี้ ผักเขาเรียกอะไรแล้วว่า นึกไม่ออกนะผักติ้วฝรั่งละผักติ้วฝรั่ง เนี่ยจะขึ้นตามข้างทางนะตามข้างคู ได้เก็บบ่อยเอาไปแกงส้ม กินกับส้มตำผักติ้วฝรั่ง